I'm Cat, International Spy.
Wow.
น่ารักของเธอมันทำ
อ้าวทุกคน ยังไม่เก็บของกันอีกเหรอโอ้โหเอ้ย ก็ผมพาทุกคนไปจีนนะครับทุกคนก็ยังไม่เก็บของกันอีก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอเมซิ่ง หิ่งห้อยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทัวร์จีนกันอีกแล้วนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ความน่ารักของเธอเนี่ยจะน่ารักสักขนาดไหนนะครับไปเราไปดูพร้อมกันได้อยู่หน้า TikTok ของเธอแล้วนะครับ นะ เธอชื่ออะไรไม่รู้ว่าเป็นภาษาจีนนะครับเป็นภาษาจีนมาเลยนะก็แอปเนี้ยมันเป็นแอป TikTok จีนนะครับเราก็อ่านไม่ออกนะครับไปเราเข้าไปดูเลยนะครับ เป็นไงครับทุกคน เป็นไงครับทุกคนแค่คลิปแรกผมว่าทุกคนก็ใจละลายไปแล้วนะครับ เราไปดูคลิปที่สองกันเลยดีกว่า เท่นะครับผู้หญิงคนนี้โคตรเท่เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผม มาลงคลิปแนวนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ น่ารักเกิน
记忆好像过了很久，好像从没为我停留。记
不能看你泪流了几公里，只是我还没有鼓足勇气。还没告诉你对不起，我爱你。不能。 I'm Cat, International Spy.
Wow.
น่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้อง
ความรักเข้าตานะครับ อื้อหือครับ ไม่คิดว่าจะมีแค่มุมเท่ๆนะครับ โอ้โห โคตรนักเลย โคตรน่ารักเลยนะครับมุมนี้ ไม่ว่าเธอจะแต่งตัวแบบไหนก็ดูดีไปหมดเลยนะครับ
I'm Cat, International Spy.
มีฟันเขี้ยวด้วย
I'm Cat, International Spy.
ดูซ้ำไปละ ดูซ้ำเยอะไปละ
风吹住我吗？缠住吻住郁金香是你吗？缠住吻住春风。
ก็โคตรเท่เลยนะครับ จะมีผู้หญิงสักกี่คนนะครับ ที่แต่ง ที่แต่งตัวแบบไหนก็เท่ไปหมดเลยนะครับ เนี่ยผมชอบมุมนี้นะครับ มุมเนี้ย มุมแบบหวานๆน่ารักน่ารักนะ โอ้ยอยากจะเป็นแตงโมลูกนั้นจังเลย ยิ้มโคตรน่ารักเลยนะฮะ ก็ผมก็ขอไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็จะดูคลิปไปพร้อมๆกันนะครับ
未来的所有日子，每当我想起你的时候，我的心里会是一个盛大而永恒的春天。
私は
我们不是春季限定，
ナルト君が
你就是我的春天。
大好きだから。
เฮ้ย มุมใส่กระโปรงก็น่ารักนะครับ เฮ้ยผมชอบมุมนี้มากกว่านะครับ มุมใส่กระโปรงนี่น่ารักดีนะ
还是会想你，还是会怪。
我为你翻山越岭，却无心看风景。我
一、二、三、にゃん、ありがとう。
เหมือนคนละคนเลยนะครับโอ้โห แต่มุมนี้น่ารักดีนะครับ
一、二、三、にゃん、ありがとう。
อยากโดนแมวขย้ำจังเลย
而我独缺你一生的了解，而我。
ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมสอนโหลด TikTok จีนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะ ถ้าใครโหลดไม่เป็นนะครับ ผมจะทำคลิปสอนโหลดแอป TikTok จีนนะครับ เออผมว่าทุกคนนะคงจะอิ่ม อิ่มหวานอิ่มใจนะครับ เป็นไง ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen.